อ่ามาดูข้อ สี่สิบห้า ข้อสุดท้ายแล้วนะครับกำหนดให้ f เป็นฟังก์ชันโดยที่ f(x) เท่ากับ x บวกห้า เมื่อ x มากกว่า a แล้วก็ x บวกหนึ่ง เมื่อ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ a และ a มากกว่า ศูนย์ และให้ g เป็นฟังก์ชันโดยที่ gx เท่ากับ x กำลังสองสำหรับจำนวนจริงนะครับ แล้วถ้าค่าของลิมิตเนี่ยเมื่อ x เข้าใกล้ทางซ้ายนะครับของ gofx นะครับลบกับลิมิตของ x เข้าใกล้ a ทางขวานะครับของ fog square root x เท่ากับสองนะครับแล้วค่าของ a เท่ากับข้อใด จริงๆข้อนี้ไม่ยากนะครับ เราเริ่มที่สังเกตที่ f ก่อน f เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ ในช่วงแต่ละช่วงเนี่ยมีค่าฟังก์ชันของฟังก์ชันไม่เท่ากัน ถ้า x มากกว่า a เนี่ยเราจะใช้ฟังก์ชัน x บวกห้านะครับแต่ถ้าฟังก์ชันถ้า x น้อยกว่าหรือเท่ากับ a จะใช้จะใช้ x บวกหนึ่งนะแล้วก็และ a มากกว่าเท่ากับศูนย์คราวนี้เราก็มาทำความเข้าใจก่อนต่อไปสิ่งที่เราต้องเข้าใจต่อไปคือเข้าใกล้ทางซ้ายเข้าใกล้ทางขวาต่างกันยังไงจริงไอเดียแค่ง่ายแค่นี้เลยครับถ้าเกิดผมมีจุด A อยู่ ถ้าเกิดเข้าใกล้ทางซ้ายเนี่ยมาจากทางซ้ายเนี่ยหมายความว่าอะไรหมายความว่าค่า x ที่เราจะใช้เนี่ยนะครับถ้าเกิดผมเขียนว่า x เนี่ย เข้าใกล้ a ทางซ้ายมันจะมีมันจะมีเครื่องหมายลบอยู่ข้างบนนะแค่เป็นเครื่องหมายแต่ความเข้าใจมันคือเข้ามาจากทางซ้ายเนี่ยมันหมายความว่า x ที่เราจะใช้เนี่ยคือ x น้อยกว่า a ถูกไหมแค่นี้เลย แล้วถ้ามาจากทางขวาล่ะมาจากทางขวานะครับเวลาสัญลักษณ์ที่เขียนก็คือ x เข้าใกล้ a จากทางขวาถ้าเราดูจากเส้นจำนวนตัวนี้เนาะเรามันก็จะหมายความว่า ฟังก์ชันที่เราจะใช้เนี่ยคือ x มันต้องมากกว่า a อ่าแค่นี้เลยจบเลยเนาะจบเลยแล้วคราวนี้สิ่งที่เราต้องเข้าใจต่อไปเรามาเขียน fog ต้องเขียนให้ถูกกับ gof เขียนให้ถูกนะว่ามาทางซ้ายหรือทางขวาตัวที่จะเขียนให้ถูกตัวเดียวคือตัวฟังก์ชัน f นะครับเลือกใช้ให้ถูกต้องนะคราวนี้ก็จะได้อะไร จะได้อะไรจากจาก condition ตรงนี้ผมก็จะใช้ เขียนต่อเลยเนาะจะได้นะครับ limit x เข้าใกล้ a ทางซ้ายนะครับมันจะมีผลฟังก์ชัน f ฟังก์ชันเดียวอ่าผมฟังก์ชัน f ที่ผมจะใช้กับฟังก์ชันไหนเข้าใกล้ทางซ้ายนะเข้าใกล้ทางซ้ายคือผมต้องใช้ a น้อยกว่านะครับน้อยกว่าตัวนี้เพราะฉะนั้นผมต้องใช้ x บวกหนึ่งนะผมก็เอา x บวกหนึ่งไปแทนในฟังก์ชันนะครับ g นะครับ x บวกหนึ่งไปแทนฟังก์ชัน g ฟังก์ชัน g ของผมคือ x กำลังสองผมก็ x บวกหนึ่งไปแทน ได้เลยเท่านี้เนาะลบนะครับกับ หา x limit ของ x เข้าใกล้ a ทางขวาคราวนี้ผมต้องใช้ฟังก์ชันอะไรครับทางขวาคือ x มากกว่า a คือผมต้องใช้ x บวกห้านะต้องใช้ x บวกห้าในข้อนี้แต่ฟังก์ชันอันนี้คือผมบอกว่า g นะครับ fog เพราะฉะนั้นผมต้องเอา g gx ไปแทนใน fx แต่ gx ของผมตัวเนี้ย เอา square root ไปใส่ด้วยเพราะฉะนั้น gx ของผมมันคือ square root x กำลังสองถูกไหมแล้วคราวนี้ผมเอาตัวนี้ไปแทนค่าในฟังก์ชัน f ฟังก์ชัน f ที่ถูกต้องคือ x บวกห้าแล้วคราวนี้อันนี้เป็นแทนก็เป็น square root x กำลังสองบวกห้าอ่าจบเลยนะครับเท่ากับสองคราวนี้ผมก็ take limit นะครับ take limit นะครับโดยการแทนค่า x เป็น a เนาะก็จะได้เป็น a บวกหนึ่งยกกำลังสองอันนี้ก็แทนค่า x เป็น a นะเมื่อใช้ฟังก์ชันถูกแล้วก็ก็ใส่ลงไปในตัวนี้ได้เลยเนาะผมก็จะกลายเป็น a นะครับนะครับ square root กำลังสองที่ผมติดไว้อยู่ในฟอร์มนี้เดี๋ยวจะมาอธิบายนะบวกห้านะเท่ากับสองอันนี้ก็จะได้เป็น a นะครับกระจายเลยนะครับเป็น a กำลังสองบวก สอง เอ บี นะครับก็คือ สอง เอ เนาะบวกหลังกำลังสองนะแล้วก็ตัวนี้เนื่องจากนะครับตัวด้านในนะครับถ้า a มากกว่าศูนย์เวลาเราออกมาเราไม่ต้องติด absolute value นะครับจาก condition ที่เขาบอก a มากกว่าศูนย์เราไม่ต้องติด absolute value เพราะฉะนั้น square root ของ a เมื่อ a มากกว่าศูนย์ผมก็เขียน a ได้เลยบวกห้าอ่าเท่ากับสองอันนี้ก็จะกลายเป็น a กำลังสองบวก สอง เอ บวกหนึ่งลบ a ลบห้าเท่ากับสองนะจะกลายเป็น a กำลังสองบวก a นะครับอันนี้ก็จะกลายเป็นลบสี่เนาะแล้วก็ย้ายอีกข้างหนึ่งมาก็กลายเป็นลบหกเท่ากับศูนย์แยกตัวประกอบตัวนี้ตัวประกอบที่ง่ายมากคือ x บวกสาม a ลบสองเท่ากับศูนย์อ่ะคราวนี้ก็จะได้เป็น a เท่ากับอะไรบ้างสองกับลบสามแต่คราวนี้เขากำหนดมาว่า a มากกว่าศูนย์เพราะฉะนั้นตัวนี้ตัดทิ้งอ่าเพราะฉะนั้นคำตอบของเราที่ได้ก็คือ a เท่ากับสองนะ a เท่ากับสองก็ตอบสองเลยนะครับจบเลยครับข้อนี้ครับจบแล้วครับ